สวัสดีค่ะ มาดูรำกลุ่มขัวสูงนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
พอได้สอง ไม่ต้อง
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
สองสองคน ไม่เป็นไรควาน
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
สู้ๆควานสู้ๆ
ย
ให้แม่นี้มาอยู่เฟรมนี้ตรงนี้ดีไหมเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยเนาะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบผม
มืดไหม ของแม่
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละเมนทินนี้
คุณเสรีอย่าบอกว่า
กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้
ร้อนเด้อ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
สวัสดีนะคะมาดูใหม่นะคะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
มาดูใหม่ค่ะ
นี่นะคะก็ควบคุมการรำก็น่าจะเป็น แม่ผู้ใหญ่นะคะก็คือผู้ใหญ่บ้านขัวสูง
เจ้าเอ๋ย
อันนี้
แล้วก็
รัตนานอผู้ลำ
กลุ่มรำของขัวสูงนะคะ
ใหญ่นะคะ
แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
นี่นะคะ ในการควบคุมการรำ รำได้พร้อมเพรียงนะคะรำสวยก็เป็นเอกลักษณ์ของ
สู้กลุ่มนั่นละแม่นโด่งดัง
บ้านขัวสูงนะคะ
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ่อนสิลำนอละแม่นลงไหว
รำสวยมากนะคะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลละด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มาค่ะแม่โอ้ขอบคุณนะคะ สลวย
โอ้โนน
มันเป็นพี่เลี้ยงอีก นอนก็นอนกับนาเดียนะ
โอ้ดีจัง
นมก็นาเดียแหละเป็นคน
เอาให้นั่งมันน่ะแต่น้องเขาไม่อยู่อ๋อนั่นลูกของคนนั้นเหรอ
ไม่ใช่ คนนั้นลูกสะใภ้ของแม่ดา
อ๋อ นี่นะคะ ก็เป็นการรำจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะ
บ้านขัวสูงนะคะ
รำ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้กลุ่มของบ้านขัวสูงนะคะ
ของบ้านขัวสูง นี่นะคะ ก็
กลุ่มบ้านขัวสูงนะคะรำสวยนะคะพร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะเนาะ
จบเรียบร้อยแล้วค่ะรำจบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็
ดูผ้าถุงค่ะดูผ้าถุงนะคะมีแต่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สวยๆนะคะดูผ้าถุง
นี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวมีกกตูมนะคะ โอ้โหนี่นะคะกกตูมก็สวยนะคะ นี่กกตูมมาแล้วนะคะกกตูมมาแล้วนี่หัวสูงลำผ่านไปนะคะกกตูมมานะคะเนาะ กกตูมมานะคะกกตูมมาค่ะ นำทีมโดยอาจารย์สมจิตนะคะ นี่ชุดนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะเนาะ กกหัวสูงก็20กกตูมก็20นะคะ โอ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ พิเศษนะคะพิเศษสองสาวนะคะ โอ้โห นี่ปะโท มีสาวพิเศษมาด้วยนะคะนี่โอ
คนอื่นเป็นพ้ระไม่โจ้ก็ต้องเป็นพระด้วยสิ
ย นี่นะคะสาวสาวพิเศษมาเลยนะคะนี่ สวยอลังการแน่ๆเลยนะคะไปดูกันค่ะไปดูกันค่ะ
วางให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวมาภาพออกมาไม่สวยนะคะ
ไปดูกันเลยนะคะ
แม่พีเดี๋ยวฝากด้วย
นี่ ยังมีเบอร์อีกนะคะเนี่ยยังมีเบอร์อีก
ของ
อันนี้ช่องใหญ่มาไม่ทันนะคะ
ช่องใหญ่มาไม่ทัน
ช่องใหญ่มาไม่ทัน
โอ้ย
ต้องปรับสิบอกโอ้นะคะ ช่องใหญ่มาไม่ทันนะคะ ตอนนี้นะ
สวัสดีนะคะทั้งสี่ท่านนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันนี้ติดขัดทั้งวันเลยนะคะ
DIY นะคะ
โทรศัพท์งอแงตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
มาไม่ทันมาไม่ทัน
อย่าทำร้ายใครนะคะ
นอนทำไม
ที่คุณ มากดติดตามให้แม่ดาแล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณที่คุณ รำชุดใหญ่มากค่ะใช่ค่ะ100นางรำนะคะ สวัสดีค่ะคุณ
หมอนมาถึงกี่โมงจากบ้าน
ที่ พิมพ์
ของพี่พ่วง
สนก
พี่พ่วงสงสัยพื้นที่เต็มแล้วนี่มันเด้งขึ้นเองแล้วเนี่ย